สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊ม กำแพงเพชรนะครับผม ตรงแยกนครชุมนะ เป็นปั๊ม เอ็น จี วี ปตทนะครับผม ขาขึ้นภาคเหนือนะ ตอนนี้ก็จอดเสียอยู่นะครับผม เนื่องจากว่ากรองไดเออร์นะฮะ กรองไดเออร์ตัวตัดลมนะครับผม ตัวดักความชื้นนะรั่วนะครับผม แล้วก็หาซื้อแถวนี้ไม่ได้เลยนะครับผม ผมไล่หาซื้อตั้งแต่แถว นครสวรรค์นะ จนมาถึงกำแพงนะฮะ กำแพงนี่ก็ไปดูหลายร้านครับ ร้านร้านอะไรก็ไม่มีนะครับผม ไม่มี มีลูกขนาดเดียวกันแบบเดียวกันใช้เดียวกัน แต่ว่าเจียวเข้ากันไม่ได้นะครับผม ก็เลย ก็เลยต้องจอดรออะไรนะครับผม มีพี่คนหนึ่งนะ ที่ผมฝากแกซื้ออะไรนะครับผม มาจากปทุม แล้ววันนี้แกก็ได้งานขึ้นลำพูนพอดีเลยนะครับผม ผมก็เลยฝากแกซื้อนะฮะ แล้วก็แกก็จะเอามาให้ น่าจะมาถึงประมาณสัก เที่ยงคืนนะครับผม อย่างช้าก็น่าจะตีหนึ่งตีสองนะครับผม หรืออย่างช้าจริงๆก็ถ้าแกง่วงก็น่าจะจอดนอนก็เช้าก็ไม่ว่ากันนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าเราฝากเข้ามานะครับผม เราฝากเข้ามานะฮะ ดีแค่ไหนแล้วที่เข้ามาให้นะครับผม <laughs> โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูสาเหตุนะครับผม อยากให้ดูสาเหตุ เกิดจากอะไรนะฮะ มืดหน่อยนะครับผม เพราะว่า ช่วงนี้ก็น่าจะเกือบทุ่มหนึ่งแล้วมั้งนะ ทุ่มหนึ่งแล้วแหละนะฮะ นี่นะครับ เป็นกรองไดเออร์นะฮะ เป็นกรองดักความชื้นนะ นี่ เป็นกรองดอกอ่าดักดักความชื้นนะฮะ ถามว่ามันมันรั่วตรงไหนนะฮะ มันรั่วตรงนี้นะฮะ ตอนแรกอ่ะคือมันรั่วตรงลูกยางเนี่ย แล้วผมก็แก้ไขไปแล้วโดยการเอากาว กาวอ่าติดฝาสูบอ่ะ กาวติดประเก็นอ่ะมาติดนะครับ รอบนะครับผม ก็แก้ปัญหาจบไป พอแก้ปัญหาจบเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วมันมารั่วตรงตะเข็บนี้นะครับ ตรงตะเข็บนี้ ผมก็แก้ปัญหาโดยการเอ่อเอา ซีเมนต์เหล็กนะครับผมติดแปะโอบเข้าไปนะฮะ ก็อยู่ได้ ประมาณนึง แล้วก็รั่วอีกนะครับผม อยู่ได้ประมาณนึงก็รั่วอีกนะ นี่นะครับ ตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้นะ ตำแหน่งของไดเออร์นะครับผม พอลมเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะเข้ามาผ่านกรองตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่นะครับ เพื่อที่จะ ดักความชื้นที่มาจากปั๊มลมนะครับผม แล้วก็ปล่อยเข้าไปในถังลม เข้าไปเข้าไปในระบบวาล์ว วาล์วต่างๆของรถนะครับผม เอาไปใช้พวกเบรกพวกคลัตช์พวกอะไรนะครับผม แต่หลักๆแล้วมันจะเข้ามาแล้วผ่านกรองตัวนี้ แล้วก็ดันดันออกไปข้างนอก อ่ามันจะเข้ามาตรงรูนี้นะครับลมลมจะเข้ามาตรงรูนี้แล้วก็ผ่านกรองผ่านกรองแล้วก็มันก็จะดักความชื้นแล้วมันก็จะปล่อยลงข้างล่างนี้นะฮะ ปล่อยลงข้างล่างนี้แล้วก็เข้าไปตามตามท่อพวกนี้นะครับผมแล้วก็ส่งไปที่ อ่าวาล์วหรือไม่ก็ส่งไปตามอ่า ส่งไปเข้าถังถังลมนะครับผมถังลมก็จ่ายเข้าในระบบรถนะครับผม หลักการมันก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ผิดถูกยังไงก็ขออภัยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวขอพูดอีกสักนิดนึงนะครับผม อ่า นี่นะครับ ความที่ว่าความลำบากของ งานขับรถนะครับผมก็จะประมาณนี้นะ ส่วนใครที่กำลังมองรถหรือว่าอยากจะซื้อรถมาเป็นของตัวเองหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับผม ก็วันนี้นะฮะผมจะมาให้ข้อมูลกับทุกคนนะครับผม ถึงแม้ว่ารถคันนี้นะฮะเป็นรถของผมที่มันเป็นรถเก่าๆนะครับผมแต่ว่า ปัญหานะครับผมปัญหา เกี่ยวกับระบบขนส่งหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนะครับผม วันนี้นะฮะในฐานะที่ผมลงสนามจริงแล้วนะครับผม มีรถเป็นของตัวเองซื้อรถเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยผมจะบอกถึง ปัญหานะครับผมว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างนะครับผม อันดับแรกเลยครับก่อนที่เราจะซื้อรถนะฮะหางานก่อนนะครับผมหาราคางานหางานไม่พอครับเราต้องรู้จักราคางานด้วยนะครับ เราต้องรู้ราคางานก่อนนะครับผม อย่างเราวิ่งเชียงใหม่กรุงเทพเชียงใหม่ราคางานเท่าไหร่เขาวิ่งกันเท่าไหร่ บางทีหัวเปล่าเขาวิ่งกันหมื่นห้าหมื่นหกเงี้ยเรา ก็คำนวณดูครับว่ามันจะคุ้มไหมเงี้ย ถ้าเกิดเชียงใหม่รวมหัวรวมหางถ้าเป็นหางของเราหัวของเรานะครับผมก็ราคาก็อยู่ประมาณหมื่นแปดสองหมื่นอะไรนี้ก็ลองคำนวณกันดูนะครับผมและสิ่งที่สำคัญเลยคือรถเรานะครับผมวิ่งกี่กิโลต่อลิตรนะครับผมน้ำมันวิ่งกี่กิโลต่อลิตรแล้วก็หารเฉลี่ยออกมานะครับผมเป็นกี่กิโลต่อบาทนะครับผมกี่กิโลต่อบาทนะทุกคนนะครับผม ถ้าเรารถเราวิ่งประมาณสามกิโลต่อลิตรนะครับผมก็เอาสามนะครับผมไปหาร นะครับผม สามไปหารกับ ราคาน้ำมันสมมุติว่าราคาน้ำมันสามสิบบาทใช่ไหมรถเราวิ่งรถเราวิ่งอยู่ที่สามกิโลต่อลิตรก็ตกกิโลละสิบบาทนะครับผมตกกิโลละสิบบาทนะ นะฮะก็เฉลี่ยออกมาให้มันเป็นแบบละเอียดออกมาเลยนะครับผมก่อนที่เราจะซื้อรถนะทุกคนก็ลองคำนวณตรงจุดนี้ดูนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมนะครับผมเรื่องประกันนะครับผมเรื่องประกันเรื่องพรบนะครับผม แล้วก็อะไรต่างๆนะฮะเรื่องยางด้วยนะครับผมเรื่องยางเนี่ย เรื่องยางเนี่ยเราตีไปเลยครับเดือนละประมาณอ่าไม่ใช่เดือนเลย ปีละปีละห้าหมื่นนะครับ ผมอยากให้ตียางไปเลยปีละห้าหมื่นนะครับผมปีละห้าหมื่น ปีหนึ่งนะฮะห้าหมื่น อ่าถ้าเกิดเรางานได้เยอะเนี่ยรถเรามันก็จะวิ่งอยู่อย่างของผมเนี่ยคือผมวิ่งอยู่ประมาณเดือนละสองหมื่นโล เอ้ยไม่ถึงนี่ อืมอ่าเดือนหนึ่งประมาณเดือนละหมื่นห้านะประมาณเดือนละหมื่นกว่าโลนะฮะหมื่นกว่าโลนะ ก็ตีคิดออกมาให้อย่างละเอียดนะครับผมว่ามันจะคุ้มค่าคุ้มทุนเราหรือเปล่าเราจะมีกำไรไหมนะฮะ ก็ลองคิดคำนวณกันออกมาดูนะฮะ ตอนที่ผมก่อนที่ผมจะซื้อเนี่ยคือตอนแรกอะผมสนใจรถน้ำมันนะ แล้วทีนี้ผม พอดีผมสนใจงานบิ๊กซีไงผมสนใจงานห้างเพราะว่าผมชอบงานห้าง ผมก็เลยคิดคำนวณดูถ้าเกิดเราใช้รถน้ำมันเนี่ยเฮ้ยมันไม่คุ้มอ่ะมันเหลือน้อย แต่ถ้าเราผมก็เลยมามองที่รถก๊าซตอนแรกผมไม่ชอบรถก๊าซเลยนะเพราะผมเคยรถก๊าซขับรถก๊าซมาก่อน ขับรถก๊าซมาก่อนซึ่งผมขับฮีโน่ไงผมขับฮีโน่สองหกมาก่อนผมรู้สึกว่าขับแล้วมันเหนื่อย มันวิ่งช้าเหลือเกินแล้วก็มันไม่มีกำลังมันไม่แรงมันรู้สึกขับมันเหนื่อยนะผม ผมก็เลยผมก็เลยมีความรู้สึกไม่ชอบรถก๊าซมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยนะครับผม และทีนี้ อ่ามีพี่คนหนึ่งที่เขาแนะนำนะครับผมว่าให้ซื้อรถไซโนซึ่งเป็นรถก๊าซเนี่ยพอผมไปดูเนี่ยอันดับแรกเลยคือหนึ่งคือราคามันถูกมากนะครับราคามันถูกมาก ถ้าเราเปรียบเทียบกับฮีโน่เนี่ยถ้าเราซื้อฮีโน่เนี่ยเราจะซื้อเงินล้านหนึ่งเราจะซื้อได้คันหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเงินล้านหนึ่งเราเอามาซื้อคันนี้เรามาซื้อตัวนี้เราจะซื้อได้ประมาณสามคันนะครับผมเราจะซื้อได้ประมาณสามคันซึ่งวิ่งงานอ่ะหาเงินได้เท่ากัน คุณลองคิดดูนะ อ่าสมมุติว่าหาเงินได้เดือนละห้าหมื่นเราเอาเงินล้านหนึ่งไปซื้อฮีโน่เราเราหาเงินได้ห้าหมื่นแต่เราเอาเงินล้านหนึ่งมาซื้ออ่าตัวเนี้ย นะครับผมเราหาเงินได้เดือนหนึ่งแสนห้า นะครับผมต่างกันไหมต่างกันนะ ก็ลองคิดกันดูนะครับผม แล้วก็พอได้ขับไซโนพอได้เอามาใช้แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันขับดีนะมันไม่เมื่อยเหมือนกับอ่าขับฮีโน่ มันไม่เมื่อยเหมือนกับที่เรา ขับตอนนั้นมันไม่ร้อนเนี่ยมันไม่ร้อนเหมือนตอนที่เราขับตอนนั้นซึ่งความแตกต่างแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะ ก็ลองคิดคำนวณกันดูนะครับส่วนวันนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากไม่รู้มีสาระหรือไม่มีสาระนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ พูดซะยาวเลยนะครับแปดนาทีเก้านาทีเข้าไปแล้วนะครับ วันนี้ก็รออะไรยาวๆครับ ก็ถ้าไม่มาช่วงเที่ยงคืนก็น่าจะเป็นเช้าครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะครับผม อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับผม ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับแต่อาจจะแบบว่าไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ไม่ได้ทำให้มันสั้นนะครับผมอาจจะเนื้อหาอาจจะแบบปนกับไม่มีสาระบ้างนะครับก็ทนทนฟังเอาหน่อยนะครับผมก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้ก็ ไปแล้วครับ